อยู่กันที่เวทีมวยอตกครับอยู่กับผมครับแอดมินบังรถครับ พาแฟนๆมากัน ที่เวทีมวยอตกครับ มาดูศึกมวยดีวิถีไทยครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่เอกนำรายการครับน่าสนใจครับเป็นการปะทะกันระหว่าง ชาลชาละวัน หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมครับฝ่ายแดง วัย ยี่สิบสอง ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมครับ ผลงานล่าสุดของเขาครับสองฟอร์มหลังเอาชนะคะแนน แพ้คะแนนฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ ไฟล่าสุดครับก็ ชนะ คู่ชกเขาวันนี้รับชนะคะแนนเพชรแปดริ้วจูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยอตกเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนเพชรแปดริ้วจูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือว่าสจวิชิตเมืองแปดริ้วครับ วัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับจากจังหวัดลพบุรี ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจูจีบะหมี่เกี๊ยว ผลงานล่าสุดของทางด้านกางเกงสีน้ำเงินครับ สองฟอร์มหลังเขาแพ้ ที เค โอ ยกที่ห้าสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองที่เวทีมวยอตก ไฟล่าสุดครับก็สะดุดแพ้ทางด้านชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมครับ ที่เวทีมวยอตกแห่งนี้นะครับเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ครับ ความได้เปรียบก่อนชกครับแอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกติ๊บมวยครับให้กางเกงสีแดงครับได้เปรียบแค่เสมอ เคยชนะมาหนึ่งครั้งครับแต่ว่าวันนี้ครับจะแก้มือล้างอายได้หรือไม่ครับทางด้านเพชรแปดริ้วครับเทียบเข่าซ้าย เด้งเข่าขวาคืน ต้องดูกันยาวๆครับวันนั้นนี่ ก็เฉือนกันมาแบบสนุกดูเดือดครับ ฮุกซ้ายชาละวันจับศอกซ้าย ทีบเพชรแปดริ้วสับศอกขวาคืนขวางหน้ายัดเข่าซ้าย ยัดเข่าซ้าย เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับเพชรแปดริ้วครับแข้งขวาชาละวันติดบังแข้งขวายัดเข่าขวาคืน เข้าในล็อกขวางหน้า ยัดเข่าซ้ายเด้งเข่าขวา ครับ ทีบสับศอกขวาขวางหน้าปลายหน้า ยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายคืนยัดเข่าซ้าย เด้งเข่าขวาโอ้ยชุดนี้ เอาละครับทำให้ บรรยากาศกลับมาคึกคืนอีกครั้งครับเพชรแปดริ้วแล้วก็หมดยกที่สามครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อครับเกมเวทียกที่สี่ครับคู่เอกนำรายการศึกมวยดีวิถีไทย ชาละวันแดงน้ำเงินเพชรแปดริ้ว ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่สี่ครับไอไลท์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกติดมวยครับ พลิกกลับมาให้มุมน้ำเงินครับได้เปรียบ สามสอง โดยปลายยกที่แล้วครับเร่งเกมเร่งสถานการณ์ขึ้นมาของเพชรแปดริ้วทำได้ดีครับยัดเข่าขวา ต้องดูยกนี้ครับ สถานการณ์ แบบนี้ครับทั้งคู่จะแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนครับ ชาละวันเป็นฝ่ายเดินบ้างครับ เข้าในล็อก เสียบเข่าขวา เด้งเข่าขวายัดเข่าซ้าย แข้งขวาชาละวันติดบังฮุกซ้ายแข้งขวาทีบ แข้งขวาแล้วก็หักทิ้งลงไป รับเบียดเดินชนเข้าไปครับทางด้านชาละวันคล้อง ก็ แต่ยังทำอะไรไม่ชัดเจนครับกรรมการแกะออกมาใหม่ ลุยต่อแข้งขวายัดเข่าขวาเพชรแปดริ้ว ขวางหน้าป้ายหน้ายัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายคืนยัดเข่าซ้าย แล้วก็หักยัดเข่าซ้าย เอาละครับปั่นป่วนครับแบบนี้ยัดเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายคืนเด้งเข่าขวายัดเข่าซ้าย แข้งขวาชาละวัน โอ้หมัดขวา ยัดเข่าซ้าย ตั้งยัดเข่าซ้ายคืน เอาละครับมาถึงตรงนี้ครับยังคู่ขี้สูสีมองไม่ออกครับว่าใคร น่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือขยมขยมและเด้งเข่าซ้ายเพชรแปดริ้ว แข้งขวา เสียบเข่าซ้าย แข้งขวาแข้งซ้าย ยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าขวา ต่อไปยกที่สี่ครับ ขวางหน้าป้ายหน้า ยัดเข่าขวายัดเข่าขวา โอ้สนุกสุดมันนะผู้เอกนำรายการครับวันนี้ครับ แข้งขวาแข้งขวาชาละวัน เพชรแปดริ้วเกาะ ชาละวันเด้งเข่าขวายัดเข่าขวาคืนเสียบเข่าขวา แข้งขวาช ชาละวันแข้งขวา ยังติดบังแล้วก็หมดยกที่สี่ครับพักให้น้ำสักครู่ ตามความมันกันต่อครับเกมวิธียกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการ โอ้พักยกไปนี่เจียวจ้าพอสมควรนะบนล็อกครับ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ยังอยู่ที่มุมน้ำเงินครับขยับได้เปรียบอยู่แปดช่วงตัว แต่ผมต้องเรียนให้ผู้ชมได้ทราบครับ บนล็อก ตอนหมดยกสี่ครับ แฟนมวยหลายคนครับโอ้โหราคาของทางด้านเพชรแปดริ้วครับว่าไปไกลเหลือเกินครับ แล้วหักลงไปเอาครับเสียหายครับแบบนี้ครับเพชรแปดริ้ว ลุยต่อชาละวัน ขยับแข้งขวาแข้งขวา แล้วหักทิ้งลงไป เด้งเข่าขวา เอาละครับ จะมีฝนตกในเสื้อหรือเปล่าครับแพงๆแบบนี้ครับ เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับชาละวันแข้งขวาแข้งขวา ขยับขยับขยับ แข้งขวาชาละวันแข้งขวายัดเข่าขวาคืน แข้งขวาแข้งขวาติดบัง ทีบ แฟนมวยที่รับชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นยังไงกับมวยคู่นี้ครับคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้ครับเต้งเข่าขวาชาละวัน แข้งขวา หมดยกสุดท้ายครับ รอกรรมการรวบรวมคะแนนชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ มั่นใจทั้งคู่ครับตอนนี้ครับ หันไปที่ทางด้านมุมน้ำเงินครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วครับ แก้มือล้างอายได้สำเร็จครับเอาชนะคะแนนชาละวัน หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมไปแบบสนุกสุดมันนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับจากคลิปนี้ผมก็ดาวผิดพลาดการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ